หมูสุกแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ ทุกคน แล้วก็ซอสน้ำมันหอยด้วยพี่น้อง ซอสน้ำมันหอย แล้วก็ซอสฝาเขียวนะจ๊ะทุกคน น้ำปลาเราจะไม่ใส่นะคะ ทุกคน ผงชูแซ่บเราก็จะไม่ใส่นะคะ ผงชูกำลัง แล้วก็จะเหยาะน้ำตาลนิดนึงนะคะ ทุกคน ปกติแล้วเราจะไม่กินหวานเนาะ แต่คราวนี้ใส่ไปนิดนึงแล้วกัน ไม่กินเลยก็ไม่ได้ ก็ต้องยอมรับว่ากินบ้างนะคะ ทุกคน แต่ก็กินในปริมาณที่พอเหมาะเนาะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ส่วนผสมเข้ากันแล้ว จากนั้นเราก็จะเอาผักลงไปเลยค่ะ ทุกคน นี่เลย ผักเคลของเราล้างแล้วเรียบร้อย ผักเคลสวนเราเองจ้ะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็รอให้ผักใบเขียวยุบตัวนะคะ ทุกคน รอให้ผักใบเขียวยุบตัว แล้วเราก็จะเห็นความแซ่บ